พระเจ้าของพระเจ้านี้ฮีบรูบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อเราอ่านฮีบรูนะครับตั้งแต่บทที่ห้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ก็ประเสริฐกว่าปุโรหิตนะครับ เพราะว่าเป็นผู้เขียนฮีบรูครับก็อธิบายว่าพระเยซูคริสต์ก็เป็นใครโดยการเปรียบเทียบกับ เป็น ปุโรหิตที่อยู่ในพันธสัญญาเก่านะครับ ข้อที่ยี่สิบนะครับพระเจ้าทรงยืนยันเรื่องนี้โดยคำปฏิญาณของพระองค์เพราะว่าคนอื่นๆเขารับตำแหน่งปุโรหิตโดยไม่มีคำปฏิญาณเลย และก็แต่พระเยซูทรงเป็นปุโรหิตโดยมีคำปฏิญาณตรัสถึงพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่มีทรงเปลี่ยนพระทัยเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ เมื่อเราอ่านข้อที่ยี่สิบเอ็ดนั้นก็เป็น ปุโรหิตในสมัยพันธสัญญาเก่านั้น ก็ เป็นพวกเขาก็สามารถเป็นปุโรหิตโดยไม่มีคำปฏิญาณได้ เพราะว่าพวกเขาก็ได้สืบทอดเป็นตำแหน่งปุโรหิตจากคุณพ่อ ดังนั้นพวกเขาก็ไม่ต้องปฏิญาณ แต่เมื่อเราอ่านข้อที่ยี่สิบเอ็ดนั้นนะครับพระเยซูคริสต์ก็เป็นไงเป็นพระเยซูคริสต์ก็เป็น ปุโรหิตโดยมีคำปฏิญาณนะครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนั้นก็เป็นเป็นข้อที่อ้างจาก เป็นสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบข้อที่สี่นะครับ เขียนไว้ว่าพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่เปลี่ยนพระทัยของพระองค์เจ้าเป็นปุโรหิตเป็นนิจตามอย่างเมลกิเซเดก นี่เป็นคำตรัสของพระเจ้าที่มีต่อพระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อพระพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ครับพระเจ้าทรงปฏิญาณนะครับ ในที่นี้พระเจ้าทรงปฏิญาณพระองค์เองก็มีความหมายอะไร พระเจ้าจะรักษาพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำได้ได้แน่นอนครับ ดังนั้นพระเยซูคริสต์ก็เป็นคนกลางเป็น ปุโรหิตนั้น ก็เป็นตาม คำปฏิญาณที่ไม่เปลี่ยนแปลง ตามคำปฏิญาณตามพระสัญญาที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้า ดังนั้นข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะครับปุโรหิตเผ่าเลวีนั้นมีการสืบตามสืบตำแหน่งกันหลายคนเพราะความตายขัดขวางไม่ให้พวกเขาปฏิปฏิบัติงานได้ตลอดไป แต่พระเยพระเยซูองค์นี้ทรงดำรงตำแหน่งปุโรหิตตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ชั่วนิรันดร์ ในสมัยพันธสัญญาเก่า ปุโรหิตก็เยอะมากๆแต่พวกเขาก็เป็นทำงานทำงานรับรับใช้ทำงานตำแหน่งเป็นปุโรหิตอย่างชั่วคราวเพราะว่าพวกเขาในที่สุดพวกเขาก็จะตายไป ถ้าอย่างนั้น พวกเขาก็ตายไปแล้วก็ต้องการแต่งตั้งปุโรหิตใหม่ แต่พระเยซูคริสต์เป็นยังไงไม่ใช่พระเยซูคริสต์ก็ทรงพระชนอยู่ อย่างชั่วนิรันดร์ ดังนั้นตำแหน่งของปุโรหิต เป็นพระเยซูคริสต์ครับก็ ไม่เปลี่ยนแปลง ก็ถาวรนะครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบสอง โดยคำปฏิญาณนี้พระเยซูจึงทรงเป็นผู้ประกันพันธสัญญาที่ดีกว่าเก่าครับดังนั้นพระเยซูคริสต์นะครับเป็นผู้ค้ำประกันพันธสัญญาที่ดีกว่าเก่า แต่ที่นี่พันธสัญญาที่ดีกว่าเก่าก็เป็นพันธสัญญาใหม่ พระเจ้าทรงประทานพันธสัญญาใหม่ แต่พระเจ้าทรงประกันที่จะรักษาพันธสัญญานี้ ผ่านพระเยซูคริสต์ ทีนี้พันธสัญญาใหม่คืออะไรข้อที่ยี่สิบห้านะครับเพราะเหตุนี้พระองค์จึงทรงสามารถช่วยคนทั้งหลายที่เข้ามาใกล้พระเจ้าโดยทางพระองค์นั้นอย่างเต็มที่เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ทุกเวลาเพื่อทูลขอเพื่อคนเหล่านั้น พันธสัญญาใหม่คืออะไร พระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ดังนั้นพระเยซูคริสต์ก็เป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระเจ้าทรงทำพระสัญญาอย่างไร ผ่านพระเยซูคริสต์ ก่อนอื่นพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน เป็นคนกลาง และก็ในปัจจุบันนี้พระเยซูคริสต์ประทับบนพระขวาของพระเจ้า จึงอธิษฐานเพื่อเราอยู่ ดังนั้นคนที่พึ่งพาอาศัยพระเยซูคริสต์นั้น ก็สามารถไปถึงความรอดที่ยังสมบูรณ์ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบหกนะครับมหาปุโรหิตเช่นนี้แหละ ที่เหมาะสำหรับพวกเราคือเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากอุบายไร้มลทินแยกจากคนบาปทั้งหลายและอยู่สูงกว่าฟ้าสวรรค์ พระเยซูคริสต์ก็เป็นอะไรครับเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากอุบายและก็ไร้มลทินแยกจากคนบาปทั้งหลายและอยู่สูงกว่าฟ้าสวรรค์ ดังนั้นพระเยซูคริสต์ก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้า เป็นสามารถเป็นมหาปุโรหิตที่ชั่วนิรันดร์ได้ ดังนั้น การถวายเครื่องบูชาที่พระเยซูถวายนั้นก็เป็นการถวายเครื่องบูชา ที่ชั่วนิรันดร์ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พระเยซูไม่ต้องนำเครื่องบูชามาทุกๆวันเหมือนอย่างอย่างมหาปุโรหิตคนอื่นๆที่ตอนแรกถวายสำหรับบาปของตัวเองแล้วจึงถวายสำหรับบาปของประชาชนเพราะพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาครั้งเดียวเป็นพอ เมื่อพระองค์ทรงถวายพระองค์เอง ในสมัยพันธสัญญาเก่าปุโรหิตก็เป็น ปุโรหิตก็เป็นคนบาปดังนั้นปุโรหิตก็ต้องการถวายเครื่องบูชา เพราะตัวเองก่อน แต่พระเยซูคริสต์ ก็มีความบาปไหมไม่มีความบาปดังนั้นไม่ต้องการถวายเครื่องบูชาเพราะความบาปของพระองค์เอง แต่กลับพระเยซูคริสต์ก็ถวายเครื่องบูชา โดยการทำให้ พระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชา แล้วพระเยซูคริสต์ ถวายเครื่องบูชากี่ครั้งนะครับครั้งเดียว พระเยซูคริสต์ทรงถวายเครื่องบูชาครั้งเดียวมีความหมายอะไรพระเยซูตายบนไม้กางเขนครั้งเดียว ดังนั้นพอแล้ว ดังนั้นคนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์ นั้น ความบาปของตัวเองในเรื่องอดีต เรื่องปัจจุบันนี้เรื่องอนาคตก็ตามนะครับสามารถ ได้รับความรอดแล้วก็สามารถ ไถ่บาปของ เขาได้ด้วยนะครับ นี่เป็นการไถ่บาป ที่สมบูรณ์ในไม้กางเขนนะครับ เมื่อเรารับเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดทั้งนั้นเรารับเชื่อกี่ครั้งนะครับรับเชื่อหนึ่งครั้ง แต่เราต้องการยอมรับว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อนะครับ ก็ต้องการยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอด ทุกเวลาต้องการจำดีๆต้องการระลึกถึงว่าเป็นการทำงานที่พระเยซูคริสต์ก็ตายบนไม้กางเขน เป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นข้อที่ยี่สิบแปดเพราะว่าธรรมบัญญัติแต่งตั้งมนุษย์ผู้อ่อนแอให้เป็นมหาปุโรหิตแต่ถ้อยคำการปฏิญาณซึ่งตรัสภายหลังธรรมบัญญัตินั้นแต่งตั้งพระบุญขึ้นผู้ที่พระเจ้าทำให้เพียบพร้อมชั่วนิรันดร์ เป็นมหาปุโรหิตปุโรหิตที่ถูกแต่งตั้งตามธรรมบัญญัตินั้นครับ ไม่สามารถถวายเครื่องบูชาอย่างสมบูรณ์ได้เพราะความอ่อนแอของมนุษย์ แต่พระเยซูคริสต์ที่ถูกแต่งตั้ง ตามพันธสัญญาใหม่นั้นก็เป็นสามารถเป็นมหาปุโรหิตที่สมบูรณ์ได้ ดังนั้นในปัจจุบันนี้พระเยซูคริสต์ก็ทำบทบาทเป็นคนกลางโดยการอธิษฐานเพื่อเรา ครับใน ในเบื้องขวาของพระเจ้า ดังนั้น ผู้ที่สามารถเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับเราครับ มีแต่ มีแต่เป็นพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ ผู้เขียนฮีบรูนะครับเขียน ถึงเขียนเพื่อ ครับก็เป็นเป็น คนยิวนะครับ ในสมัยนั้น ก็คนยิวครับมีคนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์เกิดขึ้น แม้ว่าพระเยซูคริสต์ก็ก่อนมาเป็นอ๋อก่อนมาจากคนยิวแล้วก็ถูกตรึงที่บนไม้กางเขนในสมัยนั้นคนยิวก็ไม่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยา แล้วก็ยิ่งกว่านั้น คนยิวครับ ก็ข่มเหง คนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์ในคนยิวก็ด้วย ในสมัยถูกเขียน ฮีบรูครับในคนยิวก็มีคนที่ เอ่อ มีคนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์ในคนยิวเกิดขึ้น พวกเขาก็ได้รับข่มเหง ครับเพราะเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว ถูกทอดทิ้งจากญาติ แล้วก็ อยู่อันตราย ที่จะถูก ฆ่าตายด้วยนะครับ ดังนั้น มีกรณี ครับมากมายที่ทรยศต่อ พระเจ้า เพราะ กลัวได้รับความทุกข์ทรมาน ดังนั้นผู้เขียนฮีบรู ครับเขียนกับพวกเขานะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อนั้นเป็นใคร นี่ก็เพื่อที่จะทำให้พวกเขาก็มีความเชื่อเข้มแข็งมากขึ้นครับ ถ้าอย่างนั้น เป็นประโยชน์ใช้ชีวิตเราอย่างไร ความเชื่อของเราอาจจะหวั่นไหวก็ได้ต่อเมื่อ เผชิญกับความทุกข์ยากก็ตามครับถ้าอย่างนั้นเราระลึกถึงต้องการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นใคร เราต้องการมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ถ้าอย่างนั้นความเชื่อของเรานะครับเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็จนถึงที่จะสามารถต่อสู้กับความบาป ได้ด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนระลึกถึงว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครแล้วก็ขอให้มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะครับ พระเจ้าอวยพรกับทุกๆคนนะครับ